มานาเพื่อนๆก็เลย น้ำท่วมคันนาขาดก็เลยมาปั้นคันนา แต่ว่าฝนจะตกแล้วจะเย็นแล้วจะหาเห็ดหาอะไรสักหน่อยเนาะ ก่อนกลับบ้านจะได้กับข้าวไป คันนานี้เห็ดเผาะเคยออกเห็ดเผาะหนังเพื่อนๆเคยเคยเห็นเห็ดเผาะหนังไหมอ่ะ เห็ดเผาะหนังจะเกลี้ยงจะเกลี้ยงกินอร่อยกว่าเห็ดเผาะฝ้ายนะคะ ไม่เคยออกอยู่แถวนี้ เจอแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นี่เห็ดเผาะหนังก็จะโผล่ดินมาอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่รู้จะแก่หรือเปล่าเกลี้ยงล้างง่ายเห็ดเผาะหนังและอร่อยด้วยมีคันนาคันนี้คันเดียวค่ะที่เห็ดเผาะหนังออกเนาะ โอ้ลูกใหญ่ด้วย ได้ลูกหนึ่งแล้วเพื่อนๆโอ้ นี่นี่น้องพลอยเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยโผล่มาอย่างนี้แหละ โดนฝน ฝนตกเมื่อตอนกลางวันเนี่ย มีอยู่เพื่อนๆแต่ไม่รู้แก่หรือยังไม่ได้มาดูตอนที่เขาออกใหม่ๆเนาะ มันก็โผล่มาโผล่มาจากดินอย่างนี้แหละเห็ดเผาะหนังหาง่าย แต่ว่ามันไม่ค่อยมีไง มันหาไม่ยากเหมือนเห็ดเผาะฝ้ายนะคะแต่ว่า นั่นแหละไม่ค่อยมี มีคันนาคันนี้คันเดียวเนาะเพื่อนๆไปต่อหาต่อ นี่อีกลูกหนึ่งน้องพลอยเห็นโผล่มาไหมนี่ เห็นไหมลูกขาวๆเห็นไหมนี่เห็ดเผาะหนังจะเป็นอย่างนี้แหละลูก มันโผล่ออกมาเหนือดินอย่างนี้แหละฝนตกเซาะ โอ้ลูกมาเลยเลยอ่ะ เห็ดเผาะหนังอร่อยอยู่นะ อร่อยกว่าเห็ดเผาะฝ้าย นี่ นี่เห็ดเผาะอะไรเห็ดเผาะฝ้ายหรือเปล่า น่าจะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายอันนี้เห็ดเผาะฝ้ายเพื่อนๆดู ความแตกต่างเขาจะไม่เกลี้ยงนะคะเขาจะมี ขนขนติดอยู่ เห็ดเผาะอะไรก็เอาเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังไม่แก่นะคะเนี่ย ยังไม่แก่ หากับข้าวกลับบ้านก่อน อืม มีอีกไหมนี่ตรงนี้ก็มี สงสัยเป็นเห็ดเผาะฝ้าย อันนี้เห็ดเผาะฝ้ายเนาะ อืม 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 นี่ไง นี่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  เออเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ โอ้โหเยอะ พามาหาแต่เห็ดนี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ นี่โอ้โห อุ้ยอุ้ย นี่นี่แถวนี้ก็ออก นี่ มันเป็นเห็ดเผาะฝ้าย นี่เป็นเยื่อขาวๆอืม มีอีกไหมอ่ะ นี่ตรงนี้ก็ออกเพื่อนๆนี่เห็นไหมนี่ ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว โอ้ อืมเจอตรงนี้อีกที่หนึ่งเพื่อนๆ อืม อืม โดนฝนเนาะ สามสี่ดอก คนอื่นหาเห็ดระโงกเราหาเห็ดเผาะ พอได้แกงแล้วมั้ง พามาหาเห็ด เหมือนเดิม คลิปหน้าเจอกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ